เมื่อเรือลำน้อยต้องแตกกลางทะเล ในมือก็อุ้มหลานเขาจะทำอย่างไร
ถูกทั้งคลื่น ทั้งลม จนเรือต้องล่ม สลาย ฝ่าสายนาที หนีตาย มาอยู่ที่ชาย ริมฝั่ง จะพาหลานชาย ไป ต่อ เรียวแรงก็ อ่อนล้า เห็นสิ่งบางอย่างขวางหน้า เป็นศาลบูชา ที่ตั้ง เรา จะตายหรืออยู่ ก็ยัง ไม่รู้ชะตา ถ้า มีบุญ วาสนา คงได้ พบหน้า อีกครั้ง ขอฝากหลานที่แบบบอก โปรดช่วย เป็นเกราะ กำบัง หลานกู ตอนนี้ ไม่รู้ชีวิตของลุงจะรอดหรือไม่ ถ้าพาเจ้าไปด้วย เชื่อว่า เราทั้งสองคงไม่รอดอย่างแน่นอน ลุงขอฝากหลานไว้ที่ศาลแห่งนี้ ถ้าแม้บุญมีจริงคงได้พบกันอีกนะ
เป็นเวลาเดียวที่องค์เจ้าชายกฤษดาเสด็จมาถึง